วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอู๋เหวย ในหัวข้อ การกุมจิตของตน คือสภาวะของอริยบุคคล คนเราต้องให้ความสำคัญกับโลกทางจิต ในยุคอนาคต ผู้ที่เดินนำหน้าได้ ล้วนเป็นผู้ที่มีพลังทางจิตเข้มแข็ง เมื่อคนเรามีพลังทางจิตเข้มแข็ง จึงมีความสามารถในการควบคุมร่างกาย และมีโอกาสทำความฝันให้เป็นจริง เพราะในชีวิตคนเราไม่มีความสำเร็จใดที่อาศัยร่างกายแล้วบรรลุได้ สิ่งที่เราทุ่มเทมีแต่กำลังทางจิตใจ ในความเป็นจริง จิตของคนเรานั้นเข้มแข็งมาก มันสามารถข้ามวัตถุไปถึงต้นกำเนิดได้โดยตรง เช่น เมื่ออยู่ในฝัน คนเราสามารถเดินท่องเที่ยวผ่านกาลเทศะได้อย่างเต็มที่ เห็นทิวทัศน์สถานที่มากมายที่ไม่เคยได้ยิน นี่แสดงว่า จิตมีความอิสระกว่ากายสังขารมาก ส่วนในความเป็นจริง แม้กายสังขารจะไม่เจ็บป่วย แต่หากมีจิตเป็นศูนย์ ก็จะกลายเป็นมนุษย์ผัก หากจิตมีความเข้มแข็ง กายสังขารก็สามารถมีกำลังแฝงได้อย่างไร้ขีดจำกัด การที่คนเราสามารถจัดตำแหน่งอยู่ในสี่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลได้นั้น อันที่จริงอาศัยกำลังทางจิตใจ เราจะบำรุงรักษาจิตที่ไร้รูปนี้อย่างไร คำตอบคือ ให้บำรุงรักษาด้วยวิถีแห่งความสมดุลที่ใช้หนึ่งลดหนึ่งเพิ่ม ประการที่หนึ่ง ชำระล้างให้เป็นศูนย์ ซึ่งเป็นการใช้วิธีเชิงลดก่อน จิตคือที่อยู่ของเทพ ต้องปัดกวาดบ้านในจิตให้สะอาด เมื่อจิตสะอาดแล้วจึงสื่อเชื่อมกับเทพได้ ในชีวิตคนเราการมองเห็นและได้ยินของหูและตา คือโจรจากภายนอก ส่วนอารมณ์ ความทะยานอยาก และความคิดเพ้อเจ้อ คือโจรภายใน เราต้องรักษาจิตภายในไว้อย่างเหนียวแน่นและมั่นคงเท่านั้น เปรียบดังเจ้าบ้านนั่งอยู่อย่างสง่างามอยู่ในห้องโถงใหญ่ โจรในจิตเหล่านั้นจึงถูกสยบให้ยอม และแปรเปลี่ยนเป็นผู้ช่วยที่ดีให้เราเข้าใจเต๋า ประการที่สอง อัดภายในให้เปี่ยมด้วยแสงสว่าง หลังจากใช้วิธีเชิงลดแล้ว จึงใช้วิธีเชิงเพิ่ม จิตก็ต้องการเพิ่มพลังงาน คนเราต้องสันทัดการเลือกสรรแหล่งเพิ่มพลังงานให้ตนเอง เรายืมแสงสว่างจากอริยบุคคล ผู้มีคุณธรรม ฟ้าดินและสิ่งดีงามทั้งปวงได้ ยืมมาทำอะไรเล่า ยืมมาเพื่อส่องจิตของตนให้สว่างไสว มิฉะนั้นความชั่วในความคิดจะลดทอนความสุขของเราได้ในที่สุด เมื่อในดวงจิตเราเต็มเปี่ยมด้วยแสงสว่าง เราจะไม่กระทำสิ่งที่ทำลายผู้อื่น การยืมแสงจากภายนอกมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาประทีปในดวงจิตของตน เมื่อจุดประทีปในดวงจิตสว่างขึ้น ในตัวเราจะเปี่ยมด้วยการรับรู้และข้อคิดเห็นที่ถูกต้อง จิตใจที่ซื่อตรงและสง่างามจะทำการบ่มเพาะเป็นเวลายาวนานเอง ชีวิตที่ผาสุกจึงจะตามมา นี่จึงเป็นเส้นทางที่เราควรเดินแต่แรกแล้ว ทุกคนล้วนสามารถกุมจิตใจของตนได้ กำลังจิตก็เหมือนกับกำลังกาย สามารถได้มาด้วยการฝึกฝน เมื่อกุมจิตใจของตนได้จึงเข้าสู่จิตเดิมแท้ได้โดยตรง จิตเดิมแท้คือศูนย์บัญชาการของพลังงาน สามารถใช้อำนาจการรวบรวมสมาธิ มาระดมพลังทั้งหมดเพื่อทำงานให้สำเร็จ คนภายนอกมองดูเขาทำงานสำเร็จแล้ว กลับดูคล้ายไม่ได้ออกแรงแต่อย่างใด แต่ความเป็นจริงเขาได้ทำทุกสิ่งสำเร็จภายในปริมณฑลของจิตแล้ว นี่คือสภาวะของอริยบุคคล ไม่มีใครเป็นอริยบุคคลมาแต่กำเนิด เมื่อเปรียบเทียบระหว่างอริยบุคคลกับคนธรรมดา ต่างกันเพียงระยะเวลายาวนานที่ยืนหยัดฝึกปฏิบัติธรรมะให้ข้อบกพร่องลดน้อยลงเท่านั้น วันนี้เรามีโอกาสศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ซึ่งเป็นอานิสงส์และโอกาสที่ดีมาก เพราะคัมภีร์เต้าเต๋อจิง เป็นคู่มือบ่มเพาะให้เป็นอริยบุคคลเล่มนี้ เมื่อศึกษาประยุกต์ใช้จริงและยืนหยัดได้เป็นเวลายาวนาน เส้นทางที่เราเดินจะเป็นเส้นทางที่กลายเป็นอริยบุคคลอันยิ่งใหญ่ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง